ง่ายๆนะครับการแก้ปัญหากลิ่นเท้านะครับหลายคนอาจจะปวดหัวอยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแก้ไม่ยากครับอันแรกครับต้องระงับเหงื่อให้ได้ครับอันที่2นะครับต้องไม่ให้เชื้อแบคทีเรียเจริญนะครับและประการสุดท้ายนะครับเซลล์ผิวหนังครับที่บริเวณที่เราเกิดกลิ่นขึ้นมาคือเท้าเราใช่ไหมครับมันต้องมีเซลล์ผิวที่มันตายนั่นเองนะครับหรือมันด้านนะพูดง่ายๆเพราะว่าถ้าเผื่อมันมีตรงนี้นะครับแบคทีเรียนะครับเขาก็จะใช้ผิวหนังส่วนตรงนี้นะครับในการเจริญเติบโตและแบ่งตัวครับทำให้มีปริมาณมากครับและยิ่งมาเจอกับเหงื่อนะครับโอ้โหเป็นทวีคูณเลยครับกลิ่นก็จะแรงมากกว่าปกติเพราะมีการหมักกันอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาง่ายๆนะครับนี่เลย ครีมทาส้นเท้าครับครีมทาส้นเท้าอันนี้ไม่ใช่เป็นครีมทาส้นเท้าแบบแคคฮิวอะไรแบบทั่วๆไปแบบที่เห็นกันนะครับในท้องตลาดไม่ใช่ ผิดเลยครับตัวนี้นะครับจะเป็น 2 in 1 ครับบำรุงส้นเท้าได้ครับบำรุงฝ่าเท้าได้นะครับสำหรับคนที่ผิวแตกนะครับสามารถใช้แก้ปัญหาได้อันที่2นะครับยับยั้งเหงื่อได้ครับไม่ให้เหงื่อออกระหว่างวันครับดังนั้นใครที่ใส่รองเท้าทำงานครับไม่ต้องคอยกังวลใจนะครับว่าเหงื่อจะออกมาเยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเหม็นนะครับหรือถุงเท้าเปียกเนี้ยไม่ต้องกังวลครับอันนี้แก้ปัญหาได้ครับ และประการถัดมานะครับครีมนี้นะครับยังสามารถลดการสร้างเชื้อแบคทีเรียที่เกิดในเท้าได้นะครับหลายคนคงคิดว่าโอ้เป็นครีมใช้ไปแล้วปัญหาตามมาคือลื่น แห้งยากช้าไม่ใช่เลยครับสำหรับครีมขวดนี้นะครับเวลาทาไปปุ๊บเขาใช้เวลาแห้งไม่เกิน 1-2 นาทีครับก็แห้งแล้วครับที่สำคัญหลังทาปุ๊บจะเย็นสบายมากเลยครับครีมทาส้นเท้ารีเฟรชครับคือคำตอบ